หนังสือพิมพ์ Daily Mirror News ได้มอบรางวัล ธ สถิตย์ในดวงใจ World Dad นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและยกย่องบุคคลที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม หม่อมราชวงศ์จิราคมกิติยากรเป็นประธานมอบรางวัล ธ สถิตย์ในดวงใจ World Dad แก่ผู้ที่ประกอบคุณงามความดีด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละและมีคุณธรรมซึ่งประกอบด้วยพระภิกษุข้าราชการนักธุรกิจนักสังคมสงเคราะห์ทหารพลเรือนและศิลปินดารานักร้องนักแสดงโดยหนังสือพิมพ์ Daily Mirror News ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคมและร่วมถวายความกตัญญูแด่พ่อหลวงพระผู้ทรงเป็นครูของแผ่นดินอีกทั้งเป็นการยกย่องบุคคลที่ทำคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวมและสังคม โดยนายจรุนชัยสอนรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นด้วย
ในการที่จะประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างนั้นผมคิดว่า เราต้องมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ ประการที่สองก็เป็นผู้ที่ ต้องตั้งใจในการปฏิบัติงานนะครับ ไม่ว่าอาชีพนั้นจะเป็นอาชีพเกษตรกร อาชีพรับราชการหรืออันใดก็แล้วแต่นะครับ เราจะต้องมุ่งมั่นทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง